การ หมาหงอยไปปรากฏที่มาเลเซียแล้วฮะอาจารย์
จ้ะ
<laughs> จ้ะเลยเหรอ <laughs> คืออะไรครับอาจารย์ครับ
ตาเขียวใส่นักข่าวตาขาวใส่เขมร
อ๋อ อ่า
คืออย่างนี้ต้อง พี่ว่าการจัดในครั้งนี้ การให้อันวาเป็นคนกลางก็ดูจะมีเหตุผล
อืม
เพราะ มันเป็นคิวของเขาที่เป็นประธานอาเซียน
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
แต่ในการไปเจรจาเนี่ย พี่ดูกระบวนการในการเจรจาแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า คนของเรามีปมอะไรยังไงก็ไม่รู้
เออจริงจริงจริงคล้ายๆ
ที่ไม่รุก อย่างที่ควรจะรุก
ครับ
คือการที่เราจะคุยกันว่า ไอ้การที่มันปะทะกันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรเนี่ย
อืม
กัมพูชาเขาบอกไม่ต้องพูด เราจะมาพูดเรื่องการหยุดยิง
อ่าครับ
เราก็ยินยอมอ่ะ ต้อง อย่าลืมนะว่ารอบนี้เนี่ยนอกจากอันวาเป็นคนกลางแล้วจีนก็มา
อืมใช่
สหรัฐก็มา และหลายๆประเทศเขาก็จ้องเราอยู่ ถ้าดูตามกระแสข่าว เราก็รู้ว่าคนในประชาคมโลกอยู่ข้างเราเยอะกว่า
ใช่ครับ
เพียงแต่เราทำสงครามข่าว ไม่ดีเท่าเขา
ไม่เป็น อ่า
จะบอกว่าไม่เป็นเนี่ยพี่ก็ไม่เชื่อนะ
อืม
แต่พี่ว่ามีต้อง ในกระแสข่าวที่คนอื่นช่วยพูดแทนเรา
ครับ
แล้วประชาชนของเราพูดเองโดยที่ไม่ใช่รัฐบาลพูด
อ่า
กัมพูชาเริ่มต้นก่อนอ่ะอันนี้ชัดไหมโต้ง
ชัดครับชัด
กระแสข่าวถ้าไม่ใช่กัมพูชาพูดนะถ้าไม่ใช่กัมพูชาพูดนะคนอื่นพูด
อ่า
กัมพูชาเริ่มก่อน กัมพูชาทำผิดสนธิสัญญาออตตาวา
อืม
ชัดไหม
ชัดอาจารย์
กัมพูชาทำผิดสนธิสัญญาเจนีวาชัดไหม
อืมก็ชัดอีก
เขาเข้ามาขุดสนามเพลาะในดินแดนเรา
ครับ
เขาวางกับระเบิดจนกระทั่งทหารไทยเราขาขาด เขา โจมตีจุดพลเรือนไม่ใช่จุดทหาร
อืม
โรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน ร้านค้าสะดวก ต้องก่อนจะคุยกันเนี่ยเรื่องอย่างนี้มันจะต้องยอมรับในกลุ่มคนที่มาคุยกัน
อืม
แต่กัมพูชาเขาปฏิเสธที่จะพูดสิ่งเหล่านี้
ครับ
เขาบอกพูดไปข้างหน้า ไม่เอา ไม่ต้องมาพูดเรื่อง เพราะกัมพูชาเขารู้นี่ถ้าเกิดสอบสวนทวนความไป ว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นตามไทม์ไลน์ เขาแพ้แน่ๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เราน่าจะได้เปรียบนะอาจารย์ความจริง
เราได้เปรียบแต่ทำไมเราทำตัวเหมือนคนเสียเปรียบ
ใช่ไหม อืม อืมอืม
พี่ถึงคิดว่าเราไปอย่างคนมีปมไหมล่ะ
อืมครับ
มันต้องมีปมอะไรบางอย่างในใจจนกระทั่งเราขาดความกล้าหาญ ในการที่จะเจรจาก็ทำ เพราะอะไร เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วมันเป็นกฎ ของสหประชาชาติเลยนะ หากมีการหยุดยิงกันเมื่อไหร่ ใครยึดครองที่ใดอยู่ ที่นั้นจะเป็นของผู้ยึดครองทันทีโดยไม่มีอะไรโต้แย้งได้
อืมครับ
โต้งเขาถึงรุกหนักไง เขารุกหนักมาก ก่อนเที่ยงคืน แต่เสร็จแล้ว11สมรภูมิ เขาไม่ชนะเราสักทีหนึ่ง
อืม
แล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นก่อนเที่ยงคืน
ครับ
เที่ยงคืนไปแล้วเขายังเอาชนะเราไม่ได้ใน11สมรภูมิเขาจึงไม่หยุด และตกลงที่พูดกันว่าจะหยุดอ่ะเที่ยงคืนอ่ะ เขาทำตามที่ให้สัญญาไว้ไหมล่ะ
อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นยังมีอีกเลย
ใช่
อย่าว่าแต่หลังเที่ยงคืนตอนใกล้ๆเที่ยงคืนเลย เขาไม่ได้ทำตามสัญญาเลยแม้แต่น้อย
ครับ
แล้วภาพที่พี่เห็นแล้วรู้สึกสังเวช เวทนาประเทศไทยยิ่งนัก ต้องได้เห็นคลิปนี้ไหม คุณมเนตแถลง ยืนอยู่ที่โพเดียม แถลงเสร็จ คุณมเนตเดินออกไป คนของเรากำลังจะเดินเข้าไป
อ๋อฮะ
อันวาผลักออกเลย
อืม
เหมือนจะบอกไม่เอาไม่ต้องพูดแล้ว
เป็นหมาเลยนะอาจารย์
เอา นั่นไงพี่นึกว่าหมาหงอยไง
อ๋อ
ทำไมอ่ะอันวาทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ครับ
ก็ในเมื่อมีการเจรจาสองฝ่าย เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมีโอกาสได้พูดว่าคุยอะไรกัน แล้วแสดงท่าที แล้วทำไมทางฝ่ายเราไม่ได้มีการแถลงและไม่ได้การแสดงท่าที
อืม
แล้วเราก็ไม่คัดค้านนะ
ใช่
เขาเขี่ยออกก็ออกเลย มันอะไรกันต้อง นะเพราะฉะนั้นพี่สรุปอย่างนี้นะ ก่อนไป มีปมในใจอยู่แล้วจึงทำให้
อืม
เมื่อไปเจรจาจึงไม่สามารถที่จะพูดจาอย่างหนักแน่นเต็มที่มีแต่อ้อมแอม
ครับ
สอง เมื่อเจรจาก่อนที่จะเจรจาว่าจะอย่างไรกันต่อไปนี้ ไม่พยายามจะต่อสู้ว่า เรามาคุยถึงต้นเหตุที่เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้กันก่อนดีไหม ทางกัมพูชาเขาต้องการว่าไปข้างหน้าเถอะ ที่ผ่านมาอย่าพูดถึง
อืม
ทำไมเรายอมง่ายๆอะโต้ง ทำไมเราไม่แย้งเราว่าเอ้ยก่อนจะพูดข้างหน้าอย่างไรมันต้องพูดกันถึงสาเหตุว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรกันก่อนดีไหม
ใช่ใช่ใช่
คือถ้ายังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเหตุมันเกิดจากอะไรจู่ๆจะไปข้างหน้าเลยเหรอ
ลืมอดีตไปเลยเหรอโอ้ไม่ควร
ทำไมเราต้องยอมอ่ะ
นั่นน่ะสิครับอาจารย์
ทำไมเราต้องยอม เสร็จแล้วเนี่ย พอหลังเที่ยงคืน หยุดไหมล่ะ
ไม่หยุด
ไม่หยุดจนถึงรุ่งเช้า
ครับ
ก็ยังไม่หยุด เพราะอะไรล่ะเพราะเขาเข้าใจกฎเขารู้กฎดี ว่าหยุดยิงเมื่อไหร่ใคร ยึดครองพื้นที่ใด พื้นที่นั้นเป็นของผู้ยึดครองโดยที่อีกฝ่ายไม่สามารถโต้แย้งได้
อืม
เขารู้ดี แต่ทางเรานั้นทหารก็รู้ดีเหมือนกัน
ครับ
ทหารจึงบอกว่ายอมไม่ได้ ทั้ง11สมรภูมิ
อืม
เสร็จแล้วสรุปออกมาคืออะไร เราได้ครบทั้ง11สมรภูมิ
ครับ
เขาไม่ได้เลย แต่เสร็จแล้ว เขาทำสงครามข่าวต่ออย่างเต็มที่
อืม
แล้วก็มีตะวันตกบางประเทศด้วยที่เข้าข้างเขา
ครับ
เพียงแต่จำนวนที่เข้าข้างเรามันเยอะกว่า
อ่า
แต่เราไม่ได้ใช้โอกาสดังกล่าวนี้ให้เป็นประโยชน์เลย
อืม
กลับมาประเทศไทย คนไทยก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าคุยอะไรกัน ขั้นตอนมันเป็นยังไง หยิบประเด็นใดขึ้นมาถกบ้างก่อนที่มันจะจบด้วย3ข้อที่ว่านั้น
อืม
เรารู้ว่าจบ3ข้อ แต่เราไม่รู้เลยว่ากระบวนการในการเจรจาที่มันนำมาสู่3ข้อเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
ครับ
ก็อยากจะ รู้ เขาก็บอกนะว่าเขาไปตามสิ่งที่ทหารแนะนำ ซึ่งเขาอาจจะพูดจริงว่าทหารแนะนำเขาไป แต่เราไม่รู้ในขณะไปเจรจานั้นเขาทำตามที่ทหารแนะนำหรือเปล่า
ครบหรือเปล่าอืม
ใช่ไหมล่ะ เสร็จแล้วพอโดนซักมากๆ เขาบอกว่า คุณถามคำถามเพื่อกดดันผมผมไม่พูดด้วยแล้ว เดินหนีเฉยเลย เขาถึงบอกตาเขียวใส่นักข่าวตาขาวใส่ขแมไง
อืม
ที่เป็นแบบนั้น ต้องมันทำให้เราอดคิดไม่ได้ใช่ไหมว่า
ใช่ครับ
คุณมีปัญหาอะไรเหรอคุณถึงได้ตอบอะไรอย่างฉะฉานไม่ได้ อะไรคือปมในใจของคุณ ที่คุณตอบอย่างฉะฉานไม่ได้ แล้วตอนนี้ต้อง น่ากลัวนะ เขาไปที่ไหนแม้แต่ในแดนซึ่งคือเป็นแดนแดงอ่ะ
อืม
เขายังโดนชาวบ้านซึ่งเป็นคุณป้าแก่ๆมาตะโกนไล่ให้ออกไปเลย นี่พี่ว่าเป็นครั้งแรกนะ ที่เขาโดน FC ตีจากแล้วไม่ใช่ตีจากธรรมดาด้วย แสดงอาการไม่พอใจแล้วก็ออกมาขับไล่ด้วย
อืม
แต่ก็ไม่รู้เด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ย มีแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจอะไรมายกป้ายบอกว่า เวลานี้เรากำลังอยู่ในสภาพวิกฤต จะต้องเอาแพทองธารกลับมา เป็นผู้นำประเทศจะได้ช่วยแก้ปัญหาได้
เด็กคือเด็กมันยังทำ
ไอ้หนูไอ้หนู
<laughs>
เขาใช่คนแก้ปัญหาหรือเขาคือคนสร้างปัญหา
ประกาศหลังครับอาจารย์
นั่นน่ะสิแต่ไอ้เด็กพวกนี้มันไปเอาความคิดมาจากไหน
อืม
ว่าให้ไปเอาแพทองธารมา เพราะว่าเรากำลังเกิดวิกฤตจะมาให้นายกรักษาการได้ไงต้องเอานายกตัวจริงสิจะได้สั่งการนู่นนี่นั่นถามจริงเหอะ ตอนที่เธออยู่อ่ะ เธอสั่งการอะไรป่ะ
<laughs>
เธอมีแต่บอกว่าเขาเปิดเวลาไหนเราก็เปิดตามเขาสิใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มีแต่อังเคิลอยากได้อะไรบอกมาสิหลานจัดให้
อืม
มีแต่บอกว่า ทหารกับเราเป็นคนละพวกกัน นี่เหรอคนที่เราบอกว่าจำเป็นต้องเอามาบัญชาการในเวลานี้เนื่องจากเรากำลังเกิดวิกฤตใช่เหรอ
อาจารย์จะใช้คำว่าเราสิครับ
ในที่สุดคนเขาก็สรุปว่าปัญหาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่นี้เกิดขึ้นจากความขัดแย้งระหว่างสองตระกูล
อืม อืมครับ
ซึ่งคนเขาคิดว่าตระกูลหนึ่งได้เปรียบ หนึ่ง เป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ
อืม
ในตอนที่หนีออกจากประเทศไทย ในขณะที่เขาไม่เคยที่มาอาศัยประเทศไทยในการหลบในการหนีอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ฮุนเซนไม่มีเหตุอะไรในการที่จะต้องออกจากประเทศเขามาอาศัยประเทศไทย แต่คนของประเทศไทย เจ้าตัวลูกน้องบริวารไปอาศัยเขา
อืม
เสร็จแล้ว หลายคนเขาก็เชื่อมั่นว่า ต้องมีคำสัญญาอะไรบางอย่างว่าจะทำอะไรให้เขาอย่างแน่นอนเมื่อมีอำนาจ แต่พอมีอำนาจทำไม่ได้ จึงเกิดความโกรธแค้นกัน
ครับ
และจู่ๆคุณหนูก็ปากเสียไปว่าเขาไม่เป็นมืออาชีพ
<chuckles>
โอ้โห เขาทำสงครามการเมือง สงครามเศรษฐกิจ สงครามข่าว เหนือกว่าเรามากมาย
อืม
ทั้งที่เขาเป็นประเทศที่ด้อยกว่าเราแทบทุกด้าน
ครับ
แต่เขารุกหนัก ข่าวเขาก็รุกหนัก การทหารเขาก็รุกหนัก การเมืองเขาก็รุกหนัก ทั้งหมดเหล่านี้ทำให้คนไทยอดสรุปไม่ได้ว่า มีปมในใจใช่ไหม
อืม
จึงไม่สามารถที่จะเข้มแข็ง รุนแรง จริงจัง มีคนโพสต์เยอะมากเลย ว่าที่เกิดปัญหานี้เพราะรัฐบาลอ่อนแอ มาตรการที่คุณจะตอบโต้ตั้งแต่เริ่มต้น รีรีรอรอ
อืม
ทหารเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้ประกาศกฎอัยการศึก รัฐบาลพลเรือนมีอำนาจเหนือเขา เป็นไงล่ะ จนกระทั่งเหตุการณ์มันเราสูญเสียทหาร 15 นาย เราสูญเสียพลเรือนไปอีกกี่คน เอามารวมกันสิ เพราะรัฐบาลพลเรือนอ่อนแอ
ครับ
ทหารไม่สามารถทำอะไรตามยุทธศาสตร์ของทหารได้ และความอ่อนแอไม่ได้เกิดขึ้นจากว่าประเทศไทยด้อยกว่ากัมพูชา แต่มันเกิดขึ้นจากผู้นำไทยอยู่ในฐานะไก่รองบ่อนที่เสียเปรียบผู้นำฝ่ายกัมพูชา
อืม
เราถึงเจอปัญหาอย่างนี้ เราจึงเห็นหมาหงอยในการเจรจา และสุดท้าย ข้อตกลงใดๆไม่ได้รับการยอมรับและทำตามนั้น เพราะมันก็ยังคงมีเสียงปืนอยู่ หลังจากวันเวลาที่กำหนดไว้
ครับ
สรุปอีกที รัฐบาลอ่อนแอเพราะมีปมในใจที่เสียเปรียบผู้นำกัมพูชาจึงนำพาประเทศไทยมาอยู่ณจุดนี้เวลานี้ ดังนั้นแม้แต่นาทีเดียวเราก็ไม่อยากให้อยู่ไปเถอะจ้ะ
เอาละครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ